สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทาง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทางแฟนเพจนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมสาลี่พ่วงรถไถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นไม่ดำเพลาหกล้อนะครับ ขนาดความกว้างอยู่ที่เมตรเก้าสิบนะครับ ยาวที่สามเมตรห้าสิบนะครับ คอกสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ ทางร้านเราก็เหมือนเดิมนะครับ จะมีบันไดสองข้างนะครับ มีหมวกนะครับ แล้วก็เจาะช่องมองหลัง แล้วก็มีกล่องเครื่องมือ แล้วก็ขาตั้งปรับเกลียวพร้อมไปนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอามาใส่กับคูโบต้า แอล สี่สิบ นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นรางน้ำหน้าสีนะครับ คัสซีตัวนี้นะครับ เราก็จะดามให้นะครับ รอยหักรอยต่อนะครับ ตัวนี้เป็นเพลาตันสองนิ้วตาไก่ของฟอร์ดนะครับ ช่วงล่างก็จะเป็นเหล็กรางน้ำนะครับ เหล็กรางน้ำหน้าสามนะครับ สานให้แข็งๆนะครับ สุดท้ายแล้วก็ค้ำหัวค้ำท้ายให้แบบนี้นะครับ ตัวล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระทะขอบสิบหกนะครับ ยางเจ็ดห้าศูนย์นะครับ เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ สามารถเปิดข้างได้ ราวบนถอดได้นะครับ นี่ครับ ราวบนจะมีน็อตสองข้างนะครับ ถอดออก ฝาท้ายฝาข้าง เปิดลงล่างนะครับ ตัวนี้สามารถบรรทุกได้ถึงหกตันเลยนะครับ ห้าตันถึงหกตันสบายนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อเบอร์โทรนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ มาดูช่วงล่างกันอีกทีนึงนะครับ ช่วงล่างแล้วก็ค้ำหัวค้ำท้ายให้แบบนี้นะครับ เพิ่มความแข็งแรงนะครับ ตัวนี้เป็นเพลาหกล้อร้อยสิบนะครับ ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับ คลิปหน้าก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ จะส่งทางโคราชนะครับ นี่นะครับ สามารถเปิดลงด้านข้างได้แบบนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็เปิดได้เหมือนกันนะครับ ราวบนที่เห็นก็ถอดออกได้นะครับ ส่วนเสานี่ก็จะเป็นเหล็กรางน้ำนะครับ เหล็กรางน้ำหน้าสามนะครับ ทั้งสี่ต้นนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเบอร์โทรได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ อันนี้เราอยู่บ้านอะไรครับเปาะ
บ้านทุ่งโป่งพัฒนาครับ หมู่ สิบสอง ตำบลกุดจิก อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับ
โอเค เห็นพ่วงแล้วเป็นไงครับ
ก็สุดยอดครับชอบครับ
ฮะเห็น เห็น เห็นใน ในโทรศัพท์ใช่ไหมครับ
ครับเห็นในโทรศัพท์ใน YouTube อะครับ
ครับ แล้วเห็นตัวจริงแล้วเป็นไง โอเค
ครับโอเค ครับ
สวย
ชอบครับชอบ
<laughs> สวยกับที่รอไหมครับ
ครับครับ
ตรงปกอยู่เนาะ
ตรงปกครับ
โอเคครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ เอ่อ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ แต่คนละสีนะครับ